สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านบ้านค่ะ วันนี้นะคะแม่บ้านจะพาเพื่อนๆมาทำอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่บดปกติเราจะตำใช่ไหมคะแต่ว่าเครื่องตำเวลาเราตำเนี่ยมันจะได้ไม่ละเอียดนะคะ ทีนี้แม่บ้านเนี่ยก็มีวิธีการปั่นมาแชร์นะคะ โดยใช้เครื่องปั่นนะคะ เครื่องปั่นในครัวเรือนของเราทั่วไปนี่เลยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะแม่ทำคลิปครับ
ทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไร ทำคลิปอะไร
ทำคลิปปั่นไอ้นี่ไง
ปั่นอะไร
ปั่นเปลือกไข่บด
ปั่นเปลือกไก่บดเหรอ
โอเคแล้วทีนี้แม่บ้านก็จะเอาใส่ถุงแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะถุงแบบ
อ้าวแม่ ตากผ้าเสร็จหรือยังอ่ะ
ครับ
แต่ไม่ลงนอนหรอก
แล้วทีนี้นะคะเพื่อนๆนี่ละเอียดแบบนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหม
แม่ไม่ทำให้ใจแล้วก็ไม่เอา
นี่ค่ะแล้วก็จะเอาไปใส่
ไม่อยากไปนอนตรงกลางนะตรงกลางเป็นหมอนเล่น หมอนเล่นจะอยู่ตรงไม่กลาง
แบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะเวลาแม่บ้านนะกินไข่เสร็จแม่บ้านก็จะเอาเปลือกไข่ของเขาไว้อะเราก็แค่บดๆบี้ๆลงไป จริงๆเนี่ยเราล้างแล้วก็เอาไปตากแดดด้วยก็ดีนะคะแต่ว่าอันนี้แม่บ้านก็จะทำแบบว่า ไม่ได้ตากแดดนะเพื่อนๆเนาะ นี่เลยค่ะ บดมาแล้ว ก็เรียบร้อยนะเพื่อนๆ ที่แม่บ้านตั้งกล้องแบบอันนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็ใช้โหมดนี้นะเพื่อนๆนี่ค่ะโหมดที่เป็นน้ำแข็งอะค่ะ แค่นี้เลยค่ะเนี่ยแค่นี้ก็ละเอียดแล้วค่ะแม่บ้านใช้โหมดที่เป็นน้ำแข็ง เพื่อนๆดูเห็นไหมละเอียดแล้วอ่ะ เห็นไหมง่ายนิดเดียว แค่นี้เลย ทีนี้ เราก็มาใส่ในต้นกวักพระพรหมของเราแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆอันนี้มันเป็นน้ำแบบ น้ำที่แม่บ้านปั่น เปลือกไข่เสร็จแล้วเมื่อกี้เนาะ เราก็มาโรยได้เลยค่ะ เพิ่มความแข็งแรงของลำต้น เปลือกไข่บด นี่ค่ะ อันนี้ต้นเล็ก นี่ต้นเล็กนะแม่บ้านก็จะใส่ ให้เขาหน่อย จะได้แข็งแรง ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ก็อย่างใส่อย่างต้นนี้แม่บ้านใส่ก็ อันนี้แม่บ้านใช้การตำเนาะ ตำมันก็จะไม่ละเอียดเท่าไหร่แต่เพื่อนๆดูดิใบเขาก็จะใหญ่แข็งแรงดีอะดูดิ เนี่ย กวักพระพรหมนะคะ อย่างที่แม่บ้านเคยแชร์ว่าเนี่ย ถ้าใบของเขาแข็งแรงดีอะไรดีนะคะ ใบของเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อันนี้มันคือใบเล็ก ใบแรกๆเลยนะคะ ที่แม่บ้านเลี้ยงอะเนาะ เนี่ยใบต่อมาเพื่อนๆก็ดูดิใบที่สอง ใบต่อมานะคะ ใบต่อมาเขาก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือใบล่าสุดเพื่อนๆดู ด่างด้วยแล้วก็ ใบใหญ่ด้วยนะ อันนี้ก็คือหลอดใหม่ล่าสุดแล้วดูเพื่อนๆดูก็คือหลอดเขาก็จะใหญ่ ใบของเขากลางมาก็จะใหญ่นะคะ แล้วก็ด่างด้วยนะเนี่ย อันนี้ก็จะด่างก็จะสวยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ